สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาครับยามเย็น ที่ต่างจังหวัดตอนนี้เข้าฤดูหนาว อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ บรรยากาศดีๆท้องทุ่งนาพาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ยามว่างจากการทำงานที่ สับสนวุ่นวาย มาชมบรรยากาศท้องทุ่งนา กันให้สดชื่นครับ ผ่อนคลาย ตรงนี้เขาทำนา ปังครับ ต้นข้าวกำลังขึ้น มีนกบิน หากิน โอ้บรรยากาศดีจริงๆครับ เห็นก็พาทุกท่านมาชมกัน นี่ครับตะวันกำลังตกดิน อันนี้ข้าว ต้นสูงแล้วครับออกรวงแล้วครับ พาท่านมาชมกันอันนี้เขียวขจีเลยท่ามกลางบรรยากาศ ตะวันกำลังตกดินกำลังรับฟ้ารับขอบฟ้า บรรยากาศดีจริงๆครับ มาชมกันเพลินๆข้างหน้านู้นไร่อ้อย ด้านขวามือเป็น ไร่มันสำปะหลังครับ อันนี้เป็นข้าว กำลังออกรวง ตะวันก็กำลัง จะลับขอบฟ้า โอ้โห เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆครับ เลยเก็บบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ชมกัน มาดูตะวันตกดินกันดีกว่า มีเสียงนกร้องด้วย กำลังลับขอบฟ้า ตะวันตกดินจะหมดเวลาไปอีกหนึ่งวัน แต่เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ ขนาดอยู่ตามท้องไร่ท้องนายังมีเสียงรถ ดังมาแต่ไกลๆ ด้านนี้กำลังปลูก ข้าวกำลังงอกครับ ยังขึ้นมาได้ประมาณสักนิ้วหนึ่ง บ้านที่ต่างจังหวัดนะครับอันนี้ บ้านของ ช่อง suanoi monggonnoi เอง พาทุกท่านมาชมบรรยากาศยามเย็นตะวันตกดิน ดู ต้นข้าวอันเขียวขจี ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนากัน ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ